ชั่วโมงนี้มีเวลาแสนสั้นโอ้ อยู่ร่วมกัน ครึ่งวันไปขึ้นสวรรค์สิบปี อยู่ร่วมกัน ครึ่งวันขึ้นสวรรค์สิบปี พร้อมๆกัน อยู่ด้วยกันครึ่งวันขึ้นสวรรค์สิบปี ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจหมด เสียงเพลงบรรเลงเสียที โบกมือลา ลาแล้วนะพี่พี่ ขอให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน โบกมือลา ลาแล้วนะพี่พี่ ขอให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ทุกท่านพร้อมเลยโบกมือลา ลาแล้วนะชาวสงขลา ขอให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกันชุมชนตำบลบ้านแหลม เอ้าก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย
จะคอยหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ในกัน วัน เดียว เมื่อเวลาที่มาชุมนุมพร้อมพรัง เสียงดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเดียว บันเทิงใจละเริงแสนเปรียว จะแลเดียวหาใครก็แจ่มใส หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจหมดเสียงเพลงบรรเลงเสียงที่ โบกมือลา ลาแล้วนะพี่ แล้วก็ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
สวัสดี น้ำใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณจ้า
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
แล้วพบกันใหม่เมื่อใจตรงกันพี่น้อง
ขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนคนไหนที่ที่เลย
เรื่องอะไรนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับชุมชนบ้านแหลมนะครับ
จ้า จ้า รู้เรื่องจ้าฟังแล้วอยากไปอยู่ด้วย
กินข้าวแล้วไหม
ไปกินอะไรไหม
กินข้าวแล้วไหม
รอยจังหู
ก็ถามว่ากินข้าวหรือยัง
อ๋อ
ผมผมถามกินข้าว
กินกินกล้วยแล้วจ้า กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
<laughs> ปั่นพลือมั่งปั่นพลือมั่ง
จบไปแล้วมั้ง
สบายดีหรือเปล่าสบายดีหรือไม่
ผมไปอยู่ด้วยเลยดีกว่าเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ
เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
จ้า